Thailand Coffee Fest 2021 Coffee People คนกาแฟ ชวนทุกคนไปคุยกับคนกาแฟ 3 บุคคลที่ตกหลุมรักกาแฟในประสบการณ์ที่ต่างกัน คนที่ 2 เราพามาคุยกับศิลปินนักดนตรี นักวาดภาพประกอบชื่อดังระดับประเทศ และอีกบทบาทเขาคือผู้ช่วยภรรยา บาริสต้าสาวแห่งร้านโรนินแคปซูล โลเล ทวีศักดิ์ศรีทองดี เดิมทีเขาไม่ได้สนใจกาแฟเป็นพิเศษ แต่เมื่อภรรยาเขาเริ่มศึกษาลงลึกเรื่องกาแฟ เขาก็เริ่มคลุกคลี และใช้ความสามารถด้านศิลปะมาออกแบบสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ให้ร้านกาแฟของเขามีชีวิตชีวา เป็นพื้นที่สำหรับครอบครัว ไปฟังเรื่องราวคนกาแฟ ผู้ใช้งานศิลปะ ดนตรี ครอบครัว เชื่อมโยงกับโลกกาแฟคนนี้กันครับ
การที่คนที่ทำกาแฟอยู่กับเรา เราอยู่กับเขาเนี่ยมันก็คงจะร่วมกันโดยอัตโนมัติ กาแฟมันอยู่ใกล้เราบางทีผมก็คิดถึงว่าผมจะออกแบบอะไรเกี่ยวกับกาแฟไหมออกแบบรถเป็นรูปเม็ดกาแฟอะไรเงี้ยผมก็มีนะ อยากเอากาแฟมาวาดรูปก็มีมาละ บางทีก็เสนอแพรแหละว่าเราเลือกเพลงไหมเลือกเพลงที่มันมาเข้ากับอารมณ์หรือว่ารสชาติกาแฟในสัปดาห์นี้ของเราอะไร
เหมือนกับว่าสถานที่นี้มันเริ่มมาจากความรัก พี่โลเลเองก็รักศิลปะนะครับ คุณแพรเองก็รักในกาแฟ
โรนินแคปซูลเป็นชื่อของลูกคนโตและคนเล็กโรมันกับนินจาผสมกันก็เลยกลายเป็นโรนิน แล้วเราก็ชอบความหมายของคำว่าโรนินด้วย
พี่โลเลทำงานศิลปะกับกาแฟด้วยก็คือ dripper อันนี้
มันเริ่มต้นจากการที่ผมเห็นแพรดริปกาแฟทุกวันนั่นแหละ แล้ววันหนึ่งผมก็ได้ขวดนมขวดหนึ่ง แล้วผมก็ตัดตัดตัดตอนแรกก็เล่นจะเป็นยานอวกาศเลยให้ลูกแหละเสร็จแล้วก็รู้สึกจังหวะมันน่าจะทำ dripper ได้ไหม เสร็จแล้วผมก็เริ่มสังเกตแพรเวลาชงอะว่าอันนี้น้ำมันลงช้านี้มันมี dripper เยอะมากฮะ ตัวเนี้ยภายในถ้าสังเกตมันจะเป็นเม็ดๆเพื่อที่จะชะลอการลงของน้ำผมก็ปรึกษาแพรแหละว่า มันควรจะยังไงถึงจะดีพอทำเสร็จก็เลยเอาลองตัวเนี้ยดริป
ไอ้เจ้าตัวนี้มันชื่ออะไรครับ
ชื่อว่าหิมะเรื่องราวของตัวนี้ก็คือว่าเขาเป็นมังกรที่ถูกจองจำอยู่ในน้ำแข็ง 5,000 ปีแล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาหลุดออกมาได้ เขาเลยต้องการความร้อนให้ผ่านเขาอะ มากที่สุดถ้าผ่านได้มากที่สุดแล้วเขาจะกลับมามีพลังเหมือนเดิม
ผมว่านี่ก็เป็นตัวอย่างครับที่เอางานศิลปะ มาผสมผสานกับวงการกาแฟ จริงๆแล้วความชอบกาแฟมันมีหลายมิตินะครับ ไม่ได้มีมิติของการเป็นบาริสต้าหรือคนที่อยู่ใน วงการกาแฟเท่านั้นครับ
ถ้าเกิดให้เขาเลือกเขาจะเลือกรัมบาเรลเสมอ
กาแฟที่ดีสุดอาจจะไม่ใช่เม็ดกาแฟที่ดีมาก แต่ว่าเป็นสภาพแวดล้อมรอบๆเราแก้วที่ดี คือถ้าลึกที่สุดถามผมผมก็จะบอกว่า กาแฟที่แพรชง
ในฐานะที่พี่โอเลเป็นคนที่อยู่กับโรนินแคปซูลมาตั้งแต่แรกครับ ออกแบบ space หรือว่าการใช้สอยของร้านที่นี่เนี่ยเป็นยังไงมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ก็เวลาเราออกแบบเราก็คำนึงถึงหน้าที่การใช้งานเป็นสำคัญ โดยที่คุยกับแพรแหละ จังหวะของการหมุนตัวของเขาหน้าเคาน์เตอร์ เพื่อที่จะหยิบน้ำเพื่อที่จะเติมน้ำเติมน้ำแข็งอะไรเงี้ยรวมไปถึงการที่มองเห็นลูกค้ามองเห็นรอบๆได้อะไรเงี้ยทุกอย่างก็ถูกเอามาออกแบบ ถ้าดูเคาน์เตอร์จริงๆเคาน์เตอร์เนี่ยจะมีองศาก่อนการเอียง เดินเข้ามาแล้วมันจะเอียงองศามันจะเอียงนิดนึงเพื่อที่เป็นจังหวะที่รับพอดีแล้วก็ลูกค้าเนี่ย เวลามองคนชงอ่ะจะไม่รู้สึกว่าปะทะ จังหวะมันจะเอียงแต่ด้านอีกด้านตรงอะไรเงี้ย ก็ถูกคิดไปหมด ผมชอบรสกาแฟที่มีความจัดของรสก็มีแบบ after taste ด้วย รู้สึกถึงว่ากาแฟตัวนี้มีมิติ เรียกว่าค่อยๆซึมซับไปเรื่อยๆ เพราะว่า แพรทำแล้วก็ได้ดื่ม จริงๆแล้วผมแทบจะแบบไม่พยายามเลยอะไม่พยายามที่จะแบบเรียนรู้มันเลยแล้ว แต่ว่าในที่สุดแล้วมันก็แบบเข้ามาหาเราโดย อัตโนมัติ